สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว 4 ดาวใหญ่จับมือย้ายต้อนรับปี 2566 แนะวิธีทำบุญเสริมดวง คลิปนี้นะคะเป็นเคล็ดลับทำบุญให้ชีวิตรุ่งเรืองต้อนรับปีใหม่ 2566 นี้ค่ะ เพราะในปี 2566 นะคะ มีถึง 4 ดาวใหญ่ด้วยกัน ที่จับมือพากันย้าย เช่น ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยู และราหูค่ะ ยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนนะคะ ปกติย้ายกันอยู่เนืองๆ แต่ว่าไม่เคยย้ายชนกันเปรี้ยงปร้างแบบนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าแนะนำให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี เตรียมสะสมพลังบุญกันตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เริ่มก่อนได้เปรียบนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษปีหน้าดวงดีดวงปังมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเดือนเมษายน รอรับข่าวดีได้เลยค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้ามาทับดวง ล้วนนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ ขอแนะนำให้ทำบุญไถ่สัตว์2ครั้ง ครั้งแรกทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์บกก่อน จะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้ อีกครั้งให้ทำบุญปล่อยสัตว์น้ำ การทำบุญอย่างนี้เป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น ทั้งเรื่องการงานและการเงินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บทสวดมนต์ที่แนะนำคือพระคาถามหาจักรพรรดิค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ เมื่อดาวใหญ่ย้ายราศีพฤษภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปีหน้าค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการงานและธุรกิจ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งนั้น ขอแนะนำให้ทำบุญถวายผ้าทั้งหมด2ครั้ง ครั้งแรกให้ทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระใหญ่ พระประธานในพระอุโบสถ และอีกครั้งคือการถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ในวันเกิด อานิสงส์จะส่งผลให้ได้พบเจอเรื่องดีตลอดปี 2566 นั่นเองค่ะ แนะนำให้สวดมนต์คาถาชินบัญชรนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ในปี 2566 ชาวราศีเมถุนจะดียิ่งกว่าปี 2565 โดยเฉพาะด้านการเงิน ปัญหาการเงินที่มีจะคลี่คลาย จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ตามที่คาดหวัง ขอแนะนำให้ทำบุญตักบาตรด้วยอาหารเส้นจำนวน 4 อย่างในวันพุธสักครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างมาก ถ้าจะให้ดีมากยิ่งขึ้น ขณะตักบาตรให้ถวายปัจจัยลงท้ายด้วยเลข 4 จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้น 10 เท่าค่ะ แนะนำให้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถานะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะท่านมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรค หมดภัยแล้วค่ะ ดาวเสาร์ที่ทับดวงชะตาเอาไว้กำลังจะโยกย้ายในช่วงเดือนมีนาคม 2566 ส่งผลทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น ทำอะไรก็สำเร็จแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ขอแนะนำให้ทำบุญที่วัดเก่าๆ วัดเล็กๆ ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น การถวายปัจจัยค่าไฟ ถวายหลอดไฟ หากจะให้ดี ควรถวายเป็นจำนวนขี้ อานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตก้าวหน้า แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นค่ะ แนะนำให้สวดมนต์บทสวดไตรสรณคมนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีสิงห์แล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ เตรียมใจให้ดีนะคะ ปี 2566 ชาวราศีสิงห์จะเหนื่อยขึ้น เพราะดาวเสาร์เล็งดวงชะตาเต็มๆ เรียกได้ว่าเหนื่อยแบบสุดใจขาดดิ้น แต่รางวัลของความเหนื่อยนี้คือ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญบริจาคโลงศพและผ้าดิบในวันเดียวกัน หากทำบุญด้วยปัจจัยตามมูลนิธิ ให้ลงท้ายด้วยเลข 7 จะดีมากๆ ทางที่ดีให้เร่งสร้างบุญและสะสมแต้มบุญไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยนะคะ เพราะจะได้เป็นแต้มบุญที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าราบรื่นในปีหน้านั่นเองค่ะ แนะนำให้สวดมนต์คาถาชินบัญชรนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกันค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ไตรมาสแรกของปีดีสุดๆสำหรับท่านเลยนะคะ คิดวางแผนอะไรให้รีบทำภายใน 3 เดือนนี้ จะมีโอกาสสำเร็จมาก เพราะหลังจากนั้นจะเหนื่อยขึ้น แต่ดวงยังดีต่อเนื่อง ขอแนะนำให้ชาวราศีกันทำบุญถวายสังฆทานอาหารแห้ง ที่จัดด้วยตัวเองจำนวน 9 ชนิด เน้นอาหารที่อร่อย ทานแล้วดีต่อสุขภาพจะยิ่งดี หากจัดใส่ถังสังฆทานสีเขียวไปด้วยจะยิ่งดีมากๆ อานิสงส์นี้จะส่งผลให้ชีวิตก้าวหน้าราบรื่น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ แนะนำให้สวดมนต์คาถาหัวใจพระพุทธคุณ 9 ห้องนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ก้าวเข้าสู่ปีใหม่เสมือนได้เริ่มชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ แม้ว่าปีหน้าจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ไม่มีใครจะสามารถยื่นมือมาช่วยได้ก็จริง แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าคุณมีความสามารถมากในการทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยมือของตัวคุณเอง ขอแนะนำให้ทำบุญด้วยการช่วยเหลือสัตว์จรจัด สัตว์ป่วย สัตว์พิการ ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคสิ่งของ หรือบริจาคเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ได้ค่ะอานิสงส์จะส่งผลให้มีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ในยามมีอุปสรรคเข้ามาก็จะคลี่คลายได้โดยเร็วนะคะ แนะนำให้สวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ จะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปีหน้า โดยเฉพาะในเรื่องงาน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้นกว่าที่ผ่านมา ฐานะจะขยับขึ้นตามที่คาดหวังเอาไว้ ขอแนะนำให้ทำบุญด้วยการช่วยเหลือคนเจ็บป่วยยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมหรือคนพิการ จะเป็นการช่วยด้วยแรงกายก็ดี บริจาคสิ่งของก็ดี หรือการบริจาคทรัพย์สินเงินทองก็ได้ หากบริจาคเป็นทรัพย์ ขอแนะนำให้บริจาคลงท้ายด้วยเลข 3 ผลบุญนี้จะช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตดีขึ้นไปอีกระดับด้วยนะคะ แนะนำให้สวดบทสวดไตรสรณคมค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะ เตรียมรับข่าวดีได้เลยนะคะ ปีหน้าจะดีขึ้นสุดขั้ว ปัญหาหนักอกหนักใจที่เคยมีจะคลี่คลาย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ ข่าวดีอาจจะมาช้า แต่มาแน่นอนค่ะ ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ทำบุญชุดใหญ่ในช่วงก่อนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อเปิดดวงรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเช่น บริจาคหนังสือ บริจาคอุปกรณ์การเรียน บริจาคทุนการศึกษา และถ้าจะให้ดีมากจริงๆ ให้ทำบุญกับโรงเรียน หรือเด็กที่ยากจนมากๆ แบบนี้จะได้บุญแรงเลยทีเดียวนะคะ แนะนำให้สวดพระคาถารัตนมาลา หรืออิติปิโสนั่นเองค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ปีหน้าเมื่อดาวเสาร์ย้ายออกจะปรากฏเรื่องดีๆหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการงานจะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าทำงานอะไรก็มีโอกาสสมหวังสำเร็จ เรื่องการเงินเองก็ดีขึ้นมากตามไปด้วยค่ะ ขอแนะนำให้ชาวมังกรทำบุญถวายสังฆทานที่จัดด้วยตัวเองทั้งหมด 7 อย่าง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นของราคาแพง ขอให้ใช้ได้และใช้ดีก็พอค่ะ และให้นำสังฆทานนี้ไปถวายที่วัดเก่า วัดเล็ก ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้าน หรือใกล้ที่ทำงาน อานิสงส์จะส่งผลให้ชีวิตก้าวหน้า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดปี 2566 ค่ะ แนะนำให้สวดบทชัยมงคลคาถานะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ชาวราศีกุมเป็นราศีที่ชีวิตโดนอิทธิพลของดาวเสาร์เข้าอย่างเต็มๆ 100% ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงรอบด้าน จะมีด่านต่างๆเข้ามาทดสอบความสามารถอยู่ตลอด ซึ่งอาจจะทำให้ท้อแท้บ้าง แต่ถ้าอดทนไปได้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอแนะนำให้ชาวราศีกุมเช่าพระปางนาคปรก1องค์ ไปถวายวัดพร้อมสังฆทาน โดยตอนที่ถวายให้อธิษฐานจิต ขอให้ดาวเสาร์ที่กำลังจะโคจรเข้ามาทับดวงชะตานั้นนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การทำบุญแบบนี้เป็นการเสริมดวงและการแก้ดวงในครั้งเดียวกันค่ะ เพื่อที่ชาวราศีกุมจะได้เจอสิ่งดีๆในปีหน้านั่นเองนะคะ แนะนำให้สวดขอขมาและอธิษฐานจิตค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ แต้มบุญเดินหน้าเต็มกำลังเมื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ทั้งการงาน การเงิน โดดเด่นมากๆค่ะ เรียกได้ว่าฐานะจะดีขึ้นไปอีกขั้น ขอแนะนำให้ทำบุญบ่อยๆ บอกเลยว่ายิ่งทำมาก ก็จะยิ่งได้มาก ขอแนะนำให้ชาวราศีมีน บริจาคหนังสือสวดมนต์ หรือหนังสือธรรมะ จำนวนหนังสือลงท้ายด้วยเลข 5 เช่น 5 เล่ม 15 เล่มนะคะ และถ้ายิ่งมีโอกาสได้ไปทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระหลวงพ่อโสธรด้วย จะยิ่งเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างมากๆเลยล่ะค่ะ แนะนำให้สวดพระคาถาย่อพระกาฬพระไตรปิฎกนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงต้อนรับปี 2566 ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ